สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเปิดกล่องของเล่นเจ้าหนอนใส่ถ่านกันนะจ้า ก่อนอื่นเรามาดูไดโนเสาร์สีชมพูกันก่อน ไม่ติด <laughs> ไม่ติด งั้นเปลี่ยนตัวเป็นเจ้าไดโนเสาร์ทีเร็กซ์สีขาว โอ้ เป็นไดโนเสาร์หุ่นยนต์แล้วนะจ๊ะเนี่ย ว้าว มาดูไทรเซราทอปส์บ้างดีกว่า ไทรเซราทอปส์ตัวนี้คำรามมาด้วยนะ โอ้ และเราก็ไปซ่อมไดโนเสาร์สีชมพูมาแล้ว เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม มาเปิดกล่องกันบ้างดีกว่า ว้าว ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง และชิ้นที่สามเป็นเจ้าหนอนหน้าตาแบบนี้ น่ารักมากๆเลย นี่เป็นหนอนชนถอยนะ แต่เราจะมาประกอบร่างกันก่อน ใส่สีชมพูก่อน มันเป็นแม่เหล็กดูดกันเลย แบบนี้ แล้วเราก็เปิดสวิตช์เลย มันก็จะลากตัวไปเลย ว้าว ตัวขาด ตัวขาด ว้าว มาดูไดโนเสาร์สีเขียวสไปโนซอรัสกันบ้างดีกว่า ว้าว อุ้ย ฟันของมันแหลมคมมาก แต่มันจะเดินช้าๆหน่อย เดินคู่กัน และเราก็มีเจ้าทีเร็กซ์สีแดงตัวนี้ สวยมากๆเลย ทีเร็กซ์มีปีก มีแต่ตัวเดินช้าๆ ก่อนจากกันไปมาดูม้าลายกันบ้างดีกว่า อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย เงา เอ้ย